ที่เราต้องไปพัฒนา วัดอดีตวัดเคยรุ่งนี่นะจ๊ะ ให้รุ่งเรืองเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ที่เราทำกันอย่างนี้นอกจากเป็นธรรมะแห่งบุญของเราแล้วเนี่ย เราก็จะได้สร้าง ให้ชุมชนนั้นได้เห็นนี่นะจ๊ะ แล้วเกิดกับอาการ inspiration แรงบันดาลใจที่จะ รักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ เพราะนั้นทั้งผู้หนุ่ม ผู้เฒ่า อะไรต่างๆแล้วเนี่ยจะ ไม่ควรอยู่บ้าน คนหนุ่มควรบวช ควรบวชตั้งแต่ยังหนุ่ม นี่เนาะ ยังแข็งแรงโอ้มีโอกาส ฝึกตนทันทีว่าเป็นตบะเป็นพระแท้ได้ดีมากจะบ่มบารมีได้แก่กล้า ส่วนคนหนุ่มรอบสองนี่เนาะ ควรบวชเพื่อสร้างหนทางสวรรค์ให้แก่ตัวเอง เพราะชีวิตที่ผ่านมานี่นะจ๊ะเราดำเนินชีวิตผิดพลาดมาอย่างที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย เพราะเราตกอยู่ภายใต้หลอบกรรมกฎแห่งกรรมนี่เนาะ นี่จ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสช่วงสุดท้ายของชีวิต นี่เนาะ ที่เราจะสร้างหนทางสวรรค์ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะว่ามันมีสูตรของชีวิต ก่อนเดินทางไปสู่ปรโลกที่ว่าทดสอบนักเรียนแล้ว
จิตเต สังกิริเถ ทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุกขติเป็นที่ไป จิตเต อสังกิริเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองสุขติเป็นที่ไป
นี่แล้วเราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง กรรมนิมิตคตินิมิตอะไรต่างๆในช่วง วันศึกชิงภพใช่ไหมจ๊ะ ภพ สุคติกับภพของทุคติ นี่นะเรามีสูตรของชีวิตอย่างนี้นะจ๊ะ ในช่วงที่สำคัญ ของชีวิตซึ่งเราเหลืออีกไม่กี่วิเนี่ยเนาะ ภาพ กุศลนิมิตที่สำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้จิตของเราผ่องใสไม่สมองนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พุทธเฒ่า แมนแมนรอบสองนี่นะจ๊ะ ถ้าได้มาบวชและก็ได้ฝึกตนตอนนี้บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ หนทางสวรรค์ก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าจะเห็นภาพดีๆในช่วงท้ายของชีวิต เห็นไหมจ๊ะจิตก็จะผ่องใส บุญก็จะ ส่งผลก่อนเหมือนที่เราได้ฟังมาหลายๆเคสแล้วใช่ไหมจ๊ะ นี่เรื่องสำคัญนะ ถ้าทำกันอย่างนี้แบบนี้ วัดร้างสูญพันธุ์ด้วยมือเราเลย วัดร้าง ที่พักสงฆ์ร้างไม่มี บนผืนแผ่นดินไทย และในโลกใบนี้ นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคนหนุ่มควรบวช
และควรบวชแต่หนุ่ม
บวชแต่หนุ่ม <laughs> นี่นะ สำคัญแล้วก็ คนหนุ่มรอบสองก็ควรบวชเพื่อ จ้านี่สำคัญนะคนวัยกลางคนก็ควร บวชนี่นะสำคัญเพราะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ของชีวิตเนื่องจากความตายไม่มี ถ้าเราจะอยู่ไปถึงตอน แก่หรือไม่นี่เนาะ นี่เรื่องสำคัญนะถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วแล้วก็ วัดร้างมีไหม สำนักสงฆ์ร้างมีไหม จะมีแต่วัดอะไรจ๊ะ นี่ไงวัดรุ่งอย่างเดียวนี่นะจ๊ะ